เขาจะปรับความแน่นหลวม4แล้วก็ maglev ปรับ5เราต้องทำอย่างนี้ทุกด้านเลย เราต้องเล็งนะอันนี้4อยู่แล้วความแน่นหลวมเนี่ย แล้วก็ maglev อ่ะมันต้องดูตรงรูเล็กๆเนี่ยรูนี้ ว่าตรงกับเลขอะไรอันนี้ตรงกับเลข1เราต้องทำให้ตรงกับเลข5อันนี้ตรงกับเลข6เราต้องบิดอีกรอบนึง นี่ตรงกับเลข5แล้ว เราก็จะปิดสีขาว ต่อไปสีฟ้า เราก็จะเนี่ยอันนี้ตรงสีอยู่แล้ว ถ้าปรับมันก็จะเป็น ห้ามหมุนทวนนะถ้าหมุนทวนคือมันจะแม็กเลฟหลุดออกมา เนี่ย ตรงเนี้ยเราต้องทำให้ตรงสี่อ่ะอยู่ตรงรูนี้ ก็ปรับ นี่อันนี้อยู่5อ่ะสี่แล้ว ต่อไป maglev เราทำให้แม็กรูตรงเนี้ยรู maglev ตรงกับไอ้ตรงเนี้ย เลขที่เราต้องการตรงกับ maglev เนี่ยมันตรงกันอยู่แล้วก็ปิดเลย ต่อไปสีส้ม อันนี้มันอยู่เลข3ก็ต้องหมุนให้ไปตรงเลข4ข้างหน้า เพราะว่าถ้าหมุนทวนมันจะ maglev มันจะหลุด เราหมุนอยู่6เราก็ตรงนี้4ตรงนี้อยู่5อยู่4แล้ว ก็ maglev ตอนนี้อยู่1เราต้องปั๊มให้อยู่6 5ตอนนี้ maglev อยู่5แล้วก็ปิด ต่อไปเป็นหน้าสีเขียวอันนี้มันเป็นเลข3ห้ามหมุนทวนนะถ้าหมุนทวนมันจะแบบ maglev จะ เราก็ต้องหมุนตรงสีข้างหน้า อันนี้อยู่6ต้องหมุนอีก2รอบ อยู่4แล้วหรืออยู่3แล้วมันอยู่3บิดเกิน อันนี้อยู่1อยู่5บิดรอบนึง อ่ะ อ๋อใช่ถ้าจะปรับความแน่นหลวมใช้ไอ้แปดเหลี่ยมนี้ ถ้าจะใช้ปรับ maglev ใช้สามเหลี่ยมแง่งๆทิ่มเข้าไป อันนี้ก็อยู่อันนี้อยู่5อยู่แล้วก็ปิดได้เลย ต่อไป อันนี้ มันอยู่3ความแน่นหลวมอยู่3ก็ต้องปรับ ให้ถึง4ตอนนี้อยู่5 4แล้ว ก็ maglev ตอนนี้มันอยู่2ปรับให้อยู่5ตอนนี้อยู่1อยู่5แหละ ก็ปิด แล้วก็หน้าสุดท้ายคือหน้าเหลือง อันนี้อยู่4อยู่แล้ว maglev อยู่2เราต้องปรับ นี่ maglev อยู่5พอดี ก็ปิด พอครบทุกด้านแล้วก็ อุปกรณ์อ่ะมันต้องดึงขึ้นมาก่อนถึงจะใช้ได้พอเราเนี่ยมันต้องดึงอย่างนี้หมุนแล้วก็ดึง มันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เวลาปิดก็กด แต่ห้ามไปบังตรงนี้นะถ้าบังตรงนี้มันจะกดยาก แล้วก็กดนี้ ได้เลย แล้วก็ใส่ เดิม แล้วก็ปิด แล้วก็ลองเล่น ว่าเข้ากับเราเปล่า ก็ ถ้าสมมติยังไม่เข้ามือก็ปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ามือ แล้วก็ ลูปเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะลูปแบบไหน เจอกัน